พี่โจ๊กเนี่ย มีปัญหาเรื่อง Sex จัดเวลาขอเมียทำการบ้านเนี่ยแล้วโดนเมียปฏิเสธจริงไม่พอนะแล้วมากน้อยขนาดไหน
มากหรือน้อย มากหรือน้อยเออ
ถ้าจริงมึงข้องเกี่ยวมึงก็เลือกแปลงได้เลยว่ามากหรือน้อยแล้วมึงก็ไปเลือกสี
มึง
Sex จัดจริงป่ะ
โอ้ยเฮ้ยมีบ้าง
ก็ใหญ่ก็ใหญ่อยู่นะใหญ่อยู่นะไอ้เหี้ยใหญ่อยู่นะ
มันก็มีบ้างมันก็มีบ้าง
ใหญ่อยู่นะ
หรือว่ามึง hardcore เกิน
รสนิยม เออกูกลับดึก
กลับดึก
กลับดึกก็คนทำงานคนทำงานก็กลับดึก
เสียไปแล้ว
ระบายโบไอ้เหี้ยมึงเล่าไปมึงเล่าไปมึงเล่าไป
คนทำงานก็ระบายมาเพื่อนระบายมา
พอกลับดึกใช่ป่ะ
เออ
แม่งนอนนอนเสร็จสะกิดก็ไม่ติดกูก็ติดพอสะกิดไม่ติดมันก็ไม่ได้อะไรไง
อ่า
ดึกมากนี่กี่โมง
โอเค
ไอ้ไบอันฝรั่ง ฝรั่งเลย
ไอ้เหี้ยอันเนี้ยถ้าใช้ขนาดเนี้ยแปลงเหี้ยอะไรก็ได้
มึงไม่ต้องให้กูทำเองหรอก
ผีสิงเลย เหมือนคนสองร่าง
มันอดอยากอะ
แม่งเหมือนอดอยากแล้วถือว่าตัวเองเป็นรสนิยมแบบไหนถือว่าซาดิสเมียชอบไหมหรือว่าไม่ชอบ
ที่ปกติ
ปกติจริงเหรอ
แต่ว่ามันมีเวลามันมีอารมณ์เนี่ย มันมีหลังเที่ยงคืนขึ้นเขาตื่นเช้าเวลามันไม่ตรงกัน
อ๋อ
คนละ time zone
คนละ time zone
คนละ time zone
เขา